จะใช้วัสดุเท่าไหร่นะแต่ละอย่างแต่ละชิ้นนะแม้กระทั่งน็อตตะปูพวกนี้แค่เท่าไหร่เราไม่รู้เราจะเตรียม เงินที่จะไปซื้อวัสดุเหล่านี้ก็ไม่ได้นะ เพราะนั้นเราต้องรู้แบบนะถ้าเราเขียนแบบได้รู้แบบได้เนี่ยมันก็ง่ายที่จะสร้างบ้านนั้นขึ้นมาสำเร็จเป็นที่อยู่อาศัยของเรา ก็เหมือนกันการที่เราจะบรรลุธรรมรู้ธรรมได้ตามพระพุทธองค์เนี่ย เราต้องรู้ปัญญาที่ท่านแสดงไว้เนี่ยตรงนี้เรียกว่า เป็นพุทธะตามนะเป็นอนุพุทธะ แต่ถ้าเรารู้เรื่องนี้ไม่ได้เราไปรู้แต่ความสงบเป็นสมาธิเดียวเราก็ได้แค่พรหมนะ ส่วนใหญ่อยู่ในประเทศของเราเนี่ยที่ศึกษาธรรม พอพูดถึงเรื่องธรรมก็ไปนั่งสมาธิให้ในฌานนั้นฌานนี้มันเป็นพรหมหมด มันไม่เป็นพุทธะนะไปไม่ถึง นะหลวงพ่อสามารถบอกได้เลยไปไม่ถึงสักรูป นะสามารถประกาศอย่างนี้ได้เลย เพราะอะไร เพราะว่าไม่สามารถที่จะเขียนแบบของจิตที่มันเกิดแต่ละจิตได้จากวิจีวิญญาตรูปหรือกายวิญญาตรูปก็ได้ นะเราไม่สามารถเขียนมาได้เลยเพราะเราไม่ได้เคยศึกษาหรือเรียนตาม นะ พระพุทธองค์นะหรือพระบิดาของเราเนี่ยนะ มันเลยไม่ได้นะมันก็เป็นตัวหนังสือในพระไตรปิฎกเท่านั้น ซึ่งมันเป็นตัวหนังสือมันมีความหมาย ในตัวพยัญชนะและภาษามันเท่านั้นนะเราไม่ก็สามารถเข้าไปถึงสภาวะ ที่มันมีอยู่จริงในตัวเราเนี่ยนะธาตุที่ประกอบในตัวเราเนี่ยทั้งหมดแปดสิบเอ็ดธาตุประกอบด้วยรูปยี่สิบแปดธาตุด้วยนามอีกห้าสิบสามธาตุเราไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย แล้วเวลามันเกิดขึ้นมาแต่ละจิตละจิตมันประกอบด้วยธาตุเท่าไหร่เท่าไหร่เราไม่รู้ พอเราไม่รู้จิตมันก็สัมผัสไม่ได้มันมันจะเอาตัวไหนที่มันไม่มั่นคงมั่นใจได้ เพราะตัวหนังสือมันก็เป็นความหมายทางตัวหนังสือตอนนั้น แต่ถ้ามันรู้เออมันอย่างนี้อย่างนี้จิตมันก็จะค่อยๆ เรียกว่าทำซ้ำเรื่อยๆนะมันพิจารณามันทำซ้ำมันไปเรื่อยๆเรียกว่าภาวนาเนี่ยอย่างเนี้ยนะ ถือว่าภาวนาจริงนะ ส่วนมากเราเป็นคำบริกรรมไม่ใช่ภาวนาเป็นสมา